สมาสมา
ขวาขวา
เฮ้ยเฮียใครตีวะ
มาเดี๋ยวมา
เล่นหน่อยพี่เขือเล่นหน่อยพี่เขือเล่นหน่อยพี่เขือมาเล่น
เอาศพแยกมาหน่อยตรงกลางเอาศพแยกมาหน่อย
เฮ้ยไอ้เฮียเอ้ย
ไอ้บ้าไอ้ขยะไอ้สัตว์
อ้าวพ่อมึงอ่ะไอ้เฮีย
เตรียมลั่นมั่นใจเฮีย
อย่าบัฟจนหูดับนะ
มึงมึงอย่าเพิ่งห่วงบัฟก็พอ
เล่นก่อนเล่นก่อนค่อยด่ามันได้ด่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นไม่ค่อยด่า
มามามาขวามาขวาดิมาขวาดิมาขวาดิมาขวามาขวาฟังกูกระจายกระจายหน้ากระดานทางขวาแล้วเว้ยมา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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
มาตะเกียงดำนะกระจายกระจายตรงดินกระจายตรงดินฟังกูกระจายตรงดินออกซ้ายมาเลยออกซ้ายมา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 ระวังเนินระวังเนินเฮ้ยฟังกูเล่นตรงดินเล่นตรงดินเล่นตรงดินกระจายกระจายกระจายเล่นตรงดินเข้าเอาหลุเข้าหลุเข้าเข้าเล่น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 
เอาสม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 า
ตั้งไหนมี
สมาสมา
ขวาขวา
เฮ้ยเฮียใครตีวะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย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 
ฮะ ทำไมถึงไม่ชุบกูก่อนวะ
ไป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 
ขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่น
ขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่นเอาเพื่อนขึ้นไปเล่นขึ้นไปเล่น
กูตายอะไรวะ
ได้ได้ไม่มี
ไอ้สว่าเฮ้ยทำส่งหน่อยเพื่อนทำส่งหน่อยทำส่งไหวทำส่งหน่อยเพื่อน
คุยอะไรไอ้เหี้ยใจไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวเสียวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวเสียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่
โอ้ยเฮีย
ไปไหนสัตว์พี่เลี้ยเลยตายไอ้เหี้ยเฮ้ยทำส่งหน่อยเพื่อนทำส่งหน่อย
น้องน้องหน่อยน้อง
เหี้ยตายควายไอ้เหี้ยตาย
โอ้อะไรวะ
เหี้ยตัวเพื่อนเหี้ย
กูโดนว่ะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่
เหี้ยเฉินไอ้เหี้ย
เด็กเป็ดเด็กเป็ดเด็กเหี้ย
โเฮ้ยตำรวจมันให้ด่านานจังวะ เฮ้ย
ตัวเหมือนเด็กไอ้ขยะ ดูพี่ป้าดูพี่ป้าดูพี่ป้า
เอาแบบผมมาแบบผมกลับไปมาเพื่อนตายมากูช่วยไว้กูช่วยไว้
ไปหยิบเพื่อนหน่อยมากูหยิบเพื่อนหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาหยิบเพื่อนมาไอ้สัส
เพื่อนมา
ต่อยพี่เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนกลับมา
มาเกี่ยวหลังบ้านหน่อย
มาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดึงเพื่อนชุบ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 ไหวเอาศพกลับไปเลยจ้า ตรงกลางกลับมาตรงกลางกลับมาเติมตรงกลางกลับมาเติมตรงกลางดิกลับมาเติมตรงกลางดิ
มาเรื่องกลางก่อนมาเรื่องกลาง
อยู่มาเล่นหลังบ้านเราอยู่
เอามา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 
ได้ที่ส่งมาได้ที่ส่งมา
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายไอ้เหี้ย
เสี่ยวเสี่ยวไอ้สัตว์ ชุบดิชุบดิชุบดิ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เอาศพมันไปดิเอาศพมันไปดิ
ไอ้เหี้ยเต็มหัวไม่ตาย
ไอจีนไอจีนไอจีนซ้ายมา
สั่งเพื่อนกลับมาคุณคนเดียว เฮ้ยกลับกลับกลับมาที่ส่งก่อน ที่หนีทำศพดีกว่านี้นะพี่ เล่นเล่นเล่นกันเลยนะจ๊ะ เฮ้ยศพศพบักอะมาดึงศพ สองตัวสองตัวพี่หมีสองตัวเดี๋ยวเล่นให้ รอรอพี่หมีรอ ไปรับพี่ตัวขวาไปตัวขวาไปรับพี่เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวเล่น
ใครได้ใครวะน่ะไอ้เหี้ย ใครได้ใครวะน่ะ ใครได้ใครวะน่ะ
กูขอบคุณนะขอบ เอ็กซ์เลย
เฮ้ยชุบเพื่อนเยอะๆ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 นะชุบเพื่อนเยอะๆโอเคป่ะ ชุบเพื่อนเยอะๆนะพี่เขือมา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 มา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  มามามา ไปชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆฟังกูชุบเพื่อนเยอะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยอย่าประมาทเดี๋ยวมา
พี่เขือเล่นหน่อยพี่เขือเล่นหน่อยพี่เขือเล่นหน่อยพี่เขือมาเล่น
เอาศพแยกมาหน่อยตรงกลางเอาศพแยกมาหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เปล่าไอ้ขยะไอ้สัตว์
อ้าวพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพ
ไม่ ไปไปไปเมฆไปเมฆไป
ตาย ไอ้สัตว์มึงโดนกู
มาหน้าบ้านมันดิ มาหน้าบ้านมันมาหน้าบ้านมันมาหน้าบ้านมัน
ข้ามดีข้ามดีข้ามดีเหี้ยเสี่ยวข้ามดีข้ามดี ตาย
นี่นี่นี่กักศพแล้วตรงกลาง ตรงกลางตรงกลาง
ดึงศพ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 เอาศพไปเอาศพไป
เฮ้ยสูสีสูสีอยู่
เหยียบศพมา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 เหยียบศพให้หมดเลย
ไอ้มึงถือมีดอะไรดิตรงเนี้ยถ้ามันถือได้อะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้กระจอกเลย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจซีไอ้เหี้ยเจซีอย่าให้พี่ต๊อดอย่าให้พี่ต๊อดโชว์ใหม่ควาย
ตาย ตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูแข็งกูแข็ง
เป็นคุยอะไรเป็นคุยไอ้สัตว์เป็นคุยอะไร
เป็นคุย
ไอ้สัตว์ไม่หน่อยเป็นไม่หน่อยไอ้ควายเฮ้ยฆ่าดิฆ่าแม่ฆ่าแม่กำจัดขยะออกจาก
อ่ะฮะ
คุยกระจอกขยะ คุยกระจอกควาย
ไอ้เหี้ยเฉินนี่นำนำโง่เลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุยเหี้ยเฉินนี่อย่างโง่
ไอ้เหี้ยเฉินนี่ไอ้เหี้ยเฉินนี่ขยะไอ้เหี้ยเฉินนี่ไอ้เหี้ยเฉินนี่ไอ้เหี้ยเฉินนี่ไอ้เหี้ย
แพ้ก็แพ้ด้วยกันไอ้เหี้ย
มากองนี้หนูมากอง
ไอ้เหี้ยกูเล่นมันมันเหี้ยทำไมวะไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นไม่ออกว่ะ
ต้องถึงไหน
ไห่หอโดเนตมาสิบบาท ไหวนะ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 
ไหวไหวมา